สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการดูแลตนเองเมื่อบาดเจ็บค่ะ สอนโดยคุณครูกนกวรรณ เอมโอฐเช่นเคยค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อถูกของมีคมบาดนะคะ สาเหตุเกิดจากความประมาทนะคะ เขาเรียกว่าเกิด เป็นอุบัติเหตุนะคะ และการเล่นหรือการใช้ของมีคมโดยไม่ระมัดระวังนะคะ อย่างเช่น ถูกมีดบาดหรือเศษแก้วบาดนะคะ อาการก็จะมีบาดแผลที่ถูกของมีคมบาดนะคะ ก็จะเป็นแผลลึก หรือว่ามีเลือดออกนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อถูกของมีคมบาดนะคะ หนึ่ง ใช้ผ้าสะอาดกดลงตรงบาดแผลนะคะ เพื่อให้เลือดหยุดไหลนั่นเองค่ะ สอง เมื่อเลือดหยุดไหลแล้วนะคะ ให้นำผ้าที่ปิดแผลออกมาค่ะ ทำความสะอาดบาดแผลนะคะ ให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ หรือน้ำเกลือนะคะ หรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ยานะคะ ใส่ยาใส่แผลสดลงไปค่ะ ฟกช้ำโนห่อเลือดนะคะ สาเหตุเกิดจากส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ ถูกได้รับการกระแทกนะคะ กับของแข็ง อย่างเช่น เดินชนกับเพื่อนนะคะ ถีบจักรยานล้มนะคะ อาการก็จะบวมบริเวณที่ถูกกระแทกนะคะ แล้วก็รู้สึกปวดเจ็บบริเวณที่ถูกกระแทกค่ะ แล้วก็มีรอยช้ำเขียวนะคะ แต่ไม่มีเลือดออกมาค่ะ เขาเรียกว่าฟกช้ำโนหรือห่อเลือดนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการฟกช้ำโนห่อเลือดนะคะ หนึ่ง ประคบความเย็นโดยการใช้เป่าน้ำแข็งนะคะ หรือถุงใส่น้ำแข็ง วางบริเวณที่ฟกช้ำโนนะคะ หรือห่อเลือดนั่นเองค่ะ เพื่อลดอาการปวดบวม หรือใช้น้ำมะนาวนะคะ ผสมกับดินสอพองนะคะ พอกไว้ โดยปกติรอยฟกช้ำโนหรือห่อเลือดนะคะ ก็จะหายได้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันค่ะ ที่สำคัญนะคะ ให้ประคบเย็นทันทีนะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันนั่นเองค่ะ แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ สาเหตุอาจเกิดขึ้นได้โดย การทำให้แมลงหรือสัตว์ที่มีพิษตกใจนะคะ อย่างเช่น แหย่รังผึ้ง หรือการเล่นในที่รกร้างนะคะ อับทึบ อาจทำให้โดนยุงกัดหรือมดคันไฟกัดค่ะ ยุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก และยุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรียค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อโดนยุงกัดนะคะ หนึ่ง ล้างบริเวณที่โดนยุงกัดด้วยสบู่และน้ำสะอาดค่ะ สอง ทาคาลาไมน์ ขี้ผึ้ง หรือยาหม่องก็ได้นะคะ เพื่อบรรเทาอาการคันก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ